สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ซีออน ไวท์เทนนิ่ง สกิน โลชั่น ค่ะ ผลิตภัณฑ์ ซีออน ไวท์เทนนิ่ง สกิน โลชั่น นะคะก็จะเป็นโลชั่นในการบำรุงผิวกายให้กับทุกๆคน ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ที่จะช่วยปกป้องความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณทำให้ผิวของเราเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่อง และยังคงความเนียนนุ่มให้กับผิวกายของคุณได้อีกด้วยสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆนะคะที่จะช่วยผนึกกำลังกันในการบำรุงผิวให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากลำไยที่อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็สารอาหารต่างๆในเรื่องของการบำรุงผิวและต่อต้านอนุมูลอิสระเพื่อต้านกับอนุมูลอิสระที่เราต้องเผชิญกับผิวกายของเราในแต่ละวันทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูเรียบเนียนและสว่างกระจ่างใสเมื่อมีการใช้ตัวโลชั่นนี้อย่างต่อเนื่องสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะก็จะเป็นตัวบำรุงผิวที่จะช่วยปกป้องผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความงดงามตามธรรมชาติทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูนุ่มชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นสารสกัดจากทีฮาโลสนะคะก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะช่วยรักษาสมดุลของผิวนะคะสมดุลของน้ำที่ผิวของเรานะคะทำให้น้ำในผิวของเราเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นและก็ไม่ก่อให้เกิดความแห้งกร้านให้กับผิวกายของเราสามารถลูบไล้ได้ทุกส่วนในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นแขนขาระยางต่างๆหรือแม้กระทั่งเรือนร่างของคุณนะคะสามารถทาซ้ำได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเพื่อช่วยปกป้องความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติในการบำรุงผิวเพื่อผิวที่แลดูสว่างกระจ่างใสเรียบเนียนนุ่มชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีผิวกายที่ดีอย่าลืมนะคะ ซีออน ไวท์เทนนิ่ง สกิน โลชั่น ช่วยคุณได้ค่ะ